มาถึงเรื่องราวของการขยายประเด็นสุดท้ายนะฮะ เรื่องราวของโควิด สิบเก้า นะคุณชลทิศครับ
ครับ
คนตอนนี้คนเดือดร้อนนี่ไม่ได้เดือดร้อนเฉพาะฆราวาสนะแม้แต่พระสงฆ์องค์ข้าเจ้าก็
อืม นั่นสิ
พลอยเดือดร้อนไปด้วยกระทบไปด้วยนะครับ
กระทบด้วย ครับ
ไปดูความเดือดร้อนของพระสงฆ์องค์ข้าเจ้าครับ
ครับ
ว่าท่านมีผลกระทบอย่างไรบิณฑบาตแล้ว ปรากฏว่า
ไม่มีผู้ใส่บาตร
บิณฑบาตได้ไหมไม่มีคนใส่บาตรไหมและทำแก้ปัญหาอย่างไร
อืมนะ ครับ
อ่าค่าน้ำค่าไฟทางวัดทำยังไงนะครับผมอ่ะไปดูกันครับ
อืม ครับอ่ะ ไปดูรายละเอียดข่าวนี้จากทางมติชนออนไลน์นะครับ สงฆ์เดือดร้อนหนักนะครับ ไร้คนเข้าวัดบิณฑบาตไม่ได้นะครับ ต้องทำกับข้าวเอง ค้างค่าไฟไปกว่า สิบ เดือนแล้ว บอกว่าอย่างนั้นนะครับ โดยเมื่อเวลา แปดนาฬิกานะครับ ของวันนี้แหละนะครับ สอง สิงหาคมผู้สื่อข่าวก็รายงานนะครับ ว่ามีผู้ใช้ Facebook นะครับ ที่ชื่อขวัญเมืองเคยเหล่านะครับ ได้โพสต์ขอความช่วยเหลือนะครับ วัดถ้ำสนามบินนะครับ ว่าตอนนี้ทางวัดต้องปิดนะครับ เพราะว่าเฝ้าระวังการระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนาหรือว่าโควิด สิบเก้า นะครับ มีพระสงฆ์สามเณรรวม สิบเอ็ด รูปนะครับ ขอท่านผู้มีจิตศรัทธาร่วมถวายข้าวสารอาหารแห้ง รวมถึงสิ่งจำเป็นนะครับ ต่อการยังชีพต่อพระสงฆ์เพื่อทำนุบำรุงศาสนาสืบไปนะครับ หลังลงพื้นที่ไปดูสถาน ไปดูสถานการณ์นะครับ ที่วัด วัดถ้ำสนามบินนะครับ ตำบลเขากวางทอง อำเภอหนองฉาง จังหวัดอุทัยธานีนะครับ โดยพบพระอธิการรัตนกร ฐานวีโรนะครับ เจ้าอาวาสวัดนะครับ ก็เปิดเผยกับทีมข่าวนะครับว่า วัดแห่งนี้นะครับ อยู่ในพื้นที่กันดารมากนะครับ มีภูเขาล้อมรอบ เดิมทีนั้นนะครับ เป็นเพียงแค่สำนักสงฆ์ ต่อมานะครับ พระอธิการรัตนกร ฐานวรีนะครับ ฐานวีโรนะครับ ฐานวีโร เจ้าวาดวัดนะครับ จำพรรษาที่วัดแห่งนี้มา ยี่สิบ ปีนะครับ และพัฒนาต่อเนื่องนะครับ จากนั้นนะครับ ก็เปลี่ยนมาจากสำนักสงฆ์นะครับ เป็นวัดถ้ำสนามบินนะครับ โดยตอนนี้นะครับ พระสงฆ์พระสงฆ์มีจำนวน สิบเอ็ด รูปนะครับ ต้องเดือดร้อนอย่างหนักนะครับ เวลาฉันอาหารเช้านะครับ และเพลนั้นนะครับ พระสงฆ์ที่ที่วัดนะครับ ต้องประกอบอาหารทำกันเองนะครับ เนื่องจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะครับ ส่งผลให้ประชาชนนะครับ ทั้งในพื้นที่และนอกพื้นที่ไม่มาทำบุญนะครับ หรือมาทำบุญก็น้อยลงไปทุกทีนะครับ และหากออกไปบิณฑบาตนะครับ ก็จะเป็นการเสี่ยงดังกล่าวนะครับ ที่ปรากฏเป็นข่าวนะครับ ว่ามีพระภิกษุมรณภาพเพราะโควิด สิบเก้า กันต่อเนื่องนะครับ จึงงดออกบิณฑบาต เพราะเกรงว่านะครับจะเป็นการเป็นการเสี่ยงนะครับ จนทำให้ตอนนี้นะครับ อาหารที่กักตุนไว้นั้นก็หมดลงไปทุกวันนะครับ เพราะว่าลูกวัดที่ช่วยทำอาหารนั้นนะครับ ก็เลือกอาหารแห้งมาประกอบนะครับ อย่างเช่น ต้มยำปลากระป๋องไข่เจียวนะครับอาหารง่ายๆที่ทำกันเองและก็ฉันเองนะครับ โดยพระอาจารย์บอกนะครับว่าโดยวัดนี้นะครับมีคนเข้ามาทำบุญไม่มีคนเข้ามาทำบุญนานนับเดือนแล้วนะครับไม่เพียงแต่อาหารที่ขาดแคลนลงไปทุกวันนะครับเพราะค่าไฟของวัดนั้นก็ยังไม่ได้จ่ายนะครับเป็นเวลานับสิบเดือนแล้วนะครับและในตอนนี้นะครับที่วัดกำลังสร้างอุโบสถนะครับแต่ต้องหยุดการก่อสร้างลงไปนะครับเพราะว่าเรื่อง ของงบประมาณนะครับจึงต้องระงับการก่อสร้างไปนะครับและรอให้สถานการณ์ดีขึ้นนะครับโดยพระสงฆ์ที่นี่นะครับต่างก็ช่วยกันดูแลวัดมาโดยตลอดนะครับมีอะไรก็ช่วยเหลือกันนะครับอันนี้ทางเจ้าวาดท่านกล่าวไว้นะครับส่วนนายขวัญเมืองเคยเหล่านะครับ พร้อมกับคณะเพื่อนนะครับได้นำของมาถวายเพื่อช่วยพระสงฆ์เช่นเดียวกันนะครับโดยเป็นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปข้าวสารน้ำปลาไข่ไก่และอาหารกระป๋องนะครับถวายให้ทางวัดนะครับโดยมีการรวบรวมสิ่งของจากเพื่อนๆและนำมาถวายนะครับเพื่อให้พระสงฆ์นั้นมีอาหารแห้งไว้ฉันเองนะครับ จนกว่าสถานการณ์จะดีขึ้นนะครับ ดูนะก็คือพระสงฆ์ ก็ต้องทำอาหารเองนะครับซึ่งอาหารก็เป็นอาหารแบบง่ายๆที่
ครับ เป็นอาหารแห้งอาหารกระป๋อง
ครับ ครับ
เหมือนกับอยู่แบบคล้ายๆกับเหมือนทหารนะเวลาออกรบนะ
อืมใช่
นี่ก็คือข้อจำกัดในยุคปัจจุบันนี้นะครับแต่ก็ยังโชคดีที่ยังมีอาหารให้ฉันอยู่นะครับผม
ครับ นะ
ทีนี้บางคนนี่เวลาถูกกักตัวแล้วเอาทีนี้ใครจะไปส่งอาหาร ใครจะทำอาหารให้ทีนี้ครับ นี่ก็เป็นเรื่องอีกเรื่องหนึ่ง ยิ่งไปดูโอ้ไปดู ผมดูภาพที่เวียดนามหนีออกจากตรงโฮจิมินห์ซิตี้นะครับ
ครับ
เดินทางกลับบ้านระยะห่างจากโฮจิมินห์ซิตี้นี่เป็นพันกิโลนะครับ
โอ้
ขับมอเตอร์ไซค์แล้วก็เวลานอนนอนอยู่ข้างทาง
อือฮึ
ทีนี้รัฐบาลเองก็ไม่ได้จัดรถให้เหมือนอุบลเราไม่เหมือนที่เมืองไทยนะ
อา ครับ
กลับเองนะครับ ขับมอเตอร์ไซค์บางคนก็เดินเท้ากลับแบบนี้ครับ แล้วก็มีชาวบ้านด้วยกันเนี่ยอาจจะหาปลากระป๋องหาน้ำไว้คอยช่วยเหลืออยู่ข้างทาง
อาหารครับ
เวลานอนก็นอนอยู่ข้างทางแล้วก็กระเตงลูกทีนี้ครับ ลูกเล็กเด็กแดงนะครับโอ้โห
โอ้อันนี้ยิ่งหนักกว่า
ของเรานี่ยังมีรถไฟนะ
ปกติ
มีรถไฟส่งนะ
ครับ
มีรถบัส
ก็มีรถทางภาคเอกชนภาคเอกชนนะครับ
มีรถตู้นะเข้าไปช่วยนะครับ
ครับ
แต่นะถึงขนาดนั้นก็ยังโดนด่านะฮะ หาว่าดูแลไม่ดีครับผม
อือฮึ
แต่ว่าเวียดนามนี่คือขับมอเตอร์ไซค์กลับบ้าน
ครับ
ขับมอเตอร์ไซค์จากอุบล
ก็ช่วยเหลือตัวเองเลยนะ
<coughs> จากกรุงเทพกลับไปที่นครพนมแบบนี้ครับ <laughs> ลองคิดดู
โอ้ หนักเลยนะอ้าว ก็ให้กำลังใจนะพี่น้องประชาชนทุกคนครับ
ครับผม มาว่าเฮาทุกข์แล้วผู้อื่นมันแห้งทุกข์หลายกว่าเฮาอยู่อ่าฮะ
อืมหนักกว่าเฮาอีก
ทีนี้ขณะเดียวกันถ้าเผื่อใครที่เดินทางนะครับ ในช่วงนี้ก็ระมัดระวังหน้าฝนนี่ต้องเปลี่ยนยางรถยนต์นะ ไปที่นี่ฮะถาวรยางยนต์ถาวรยางยนต์กรุ๊ป และก็ไทยพลัสถาวรยางยนต์ครับ เข้าเป็นตัวแทนจำหน่ายยางรถยนต์ทุกยี่ห้อทั้งที่ผลิตในประเทศและก็ต่างประเทศ on road off road ยางรถเก๋งรถกระบะรถตู้รถ เอส ยู วี ครับ และก็รวมทั้งทางด้านล้อแม็กล้อกระทะล้ออัลลอยหลากหลายรุ่นหลากหลายราคาหลากหลายยี่ห้อทั้งรมดำไม่รมดำคุณเลือกได้รวมไปถึงการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องตรวจเช็คช่วงล่างเปลี่ยนแบตเตอรี่เปลี่ยนผ้าเบรกเกียร์จานเบรกตั้งศูนย์ถ่วงล้อเปลี่ยนโช้คอัพหรือว่าเติมสารไนโตรเจน ไปที่นี่แหละครับถาวรยางยนต์ทั้งสามสาขาดูแลมากกว่าสบายใจกว่าครับ
ครับ ส่วนคุณผู้ฟังท่านใดนะครับมีอาการวิงเวียนศีรษะหน้ามืดตาลายคล้ายจะเป็นลมนะครับต้องน้ำมันเหลืองสมทวินอังกี้ตราต้นโพของแท้จากจังหวัดตราดสินค้าโอท็อประดับห้าดาวนะครับเหยาะใส่มือจะภาชนะทาขมับและจมูกแล้วคุณจะโล่งทันทีนะครับหรือไปซื้อเป็นของฝากของต้อนในถูกใจทีเดียวนะครับหาซื้อได้เลยที่ร้านคลังยาตรงข้ามโรงแรมปทุมรัฐนะครับร้านดวงทวีห้าแยกวารินหรือหน่วยงานห้างร้านนะครับพี่น้องประชาชนอยากซื้อไปจำหน่ายนะครับโทรศัพท์มาหาเราได้นะครับศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สาม แล้วก็ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด เก้า ศูนย์ แปด สี่ สี่ สองครับ
ครับตอนนี้เวลาก็หมดแล้วนะครับก็คงจะต้องร่ำลากันขอบคุณทุกคนที่ติดตามรายการนพพรคุยข่าวภาคบ่ายนะครับภาคเย็นกับผมนพพรและคุณชลทิศด้วยเราสองคนต้องกราบลาเพียงแค่นี้ครับ
หมดแล้ว ลาแล้วครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Clean Radio เตรียมความพร้อมสู่อาเซียน